เดือนหน้า หนึ่ง พฤษภาคมก็คือวันแรงงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เตรียมบิ๊กเซอร์ไพรส์นะมอบของขวัญวันแรงงาน หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับ
ค่ะ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวถึงของขวัญสำหรับผู้ใช้แรงงานในวันแรงงานนี้นะครับว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์แน่นอนโดยของขวัญชิ้นสำคัญเลยนะคือเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศ สี่ร้อย บาท
ค่ะ
โดยผ่านคณะกรรมการไตรภาคีจะดำเนินการเร็วขึ้นจากแผนที่วางเอาไว้ในส่วนอันนี้คือชิ้นแรก
อืม
ต้องบอกว่า สี่ร้อย บาทเป็นของขวัญของแรงงานแต่ก็อาจจะเป็นเอ่อเรื่องที่ต้องเอามาคิดของผู้ประกอบการเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดขึ้นค่าจ้างแรงงานตรงนี้ต้องมาดูต่อไปนะครับแต่เชื่อว่ากระทรวงแรงงานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ผ่านการคิดมาแล้วเพื่อจะ
อืม
ทำให้เศรษฐกิจนั้นดีขึ้นนะครับต่อมาคือของขวัญชิ้นต่อมานะคือการขยายเวลาวงเงินกู้สำหรับแรงงานอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์ก็ได้นะครับที่ทำงานจากที่บ้านที่ขณะนี้มีผู้กู้ไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านบาทซึ่งจะหมดอายุในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับได้มีการหารือกับอธิบดีกรมการจัดหางานหากครบกำหนดวงเงินยังใช้ไม่หมดนะครับขอให้ขยายเวลาออกไปเพื่อให้วงเงินกู้สามารถใช้ได้จนหมดครับเพื่อเป็นประโยชน์ผู้ใช้แรงงานซึ่งในสองปีแรกไม่มีดอกเบี้ยส่วนปีที่สามคิดดอกเบี้ยร้อยละสองนอกจากนี้ครับมีของขวัญอีกชิ้นหนึ่งก็คือการ
อืม ค่ะ
ผลักดันอนุสัญญาฉบับที่ แปดสิบเจ็ด ว่าด้วยเสรีภาพในการสมาคมและการคุ้มครองสิทธิ์ในการรวมตัวนะครับ และอนุสัญญาฉบับที่ เก้าสิบแปด ว่าด้วยการปฏิบัติตามหลักการแห่งสิทธิ์ในการรวมตัวกันและสิทธิ์ในการร่วมเจรจาต่อรองตอนนี้ผ่านขั้นตอนที่หนึ่งแล้วจากทั้งหมดคือเจ็ดขั้นตอน
ค่ะ
อยู่ในช่วงการกลั่นกรองข้อกฎหมายโดยคณะกรรมการไตรภาคีตั้งเป้าครับช่วงมิถุนายนนี้ถึงกันยายนนี้เนี่ยจะนำเข้าครม.นะฮะก็คือช่วงเดือนเดือนหกถึงเดือนเก้าเนี่ยจะเข้าครม.
อืม ค่ะ
และหลังจากนั้นจะนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภาด้วยเงื่อนไขของกระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะครับ
อืม